วันนี้สยามซี๊ดจะพาคุณไปเที่ยวชมวัดไทยสวยๆ แนะนำโดยเหล่าบล็อกเกอร์นักเที่ยวกับ 10 วัดที่สวยงามในไทย วัดที่มีเอกลักษณ์ความงามและบรรยากาศที่ชวนให้ต้องไปกราบไหว้สักครั้งในชีวิต วัดนันตาราม จังหวัดพะเยา วัดนันตารามเดิมเรียกว่าวัดจองคำ เพราะมุงด้วยหญ้าคา สร้างด้วยไม้สักทอง โดยว่าจ้างชาวไทยใหญ่มาออกแบบ และทำการก่อสร้างเป็นวิหารไม้ทั้งหลัง รูปทรงแบบไทยใหญ่ โดยมีอายุมากกว่า 92 ปี และเป็นหนึ่งในวัดที่น่าเที่ยว ความโดดเด่นและความสวยงามที่เห็นได้ชัดของวัดนันตารามนั้น เป็นวิหารไม้สักทองทั้งหลังที่ประกอบด้วยไม้ฉลุและแกะสลักลาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสมัยไทยใหญ่ เพดานประดับประดาด้วยกระจกสีลวดลาย วิจิตรพิสดารไม่ซ้ำกัน พระประธานในวิหารปัจจุบันเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย แกะสลักจากไม้สักทองทั้งต้น ลงรักปิดทอง ทรงเครื่องแบบไทยใหญ่ สวยงามมาก โครงสร้างหลังคาหน้าจั่วยกเป็นช่อชั้น ซึ่งเกิดมาจากช่างฝีมือสร้างขึ้นเป็นเอกลักษณ์ของวัด ทำให้ผู้ที่เดินทางมากราบไหว้สักการะ ต่างต้องเข้ามาดูศิลปะของวัดนี้อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งกราบไหว้พระประธานในศาลาที่เป็นศิลปะจากพม่าด้วยเช่นกัน วัดป่าละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ตัววัดป่าละหานทรายเป็นวัดป่าสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เกจิอาจารย์ชื่อดัง โดยวัดนี้ลูกศิษย์ของท่านได้สร้างขึ้นมาเพื่อบูชา และเฉลิมฉลองในวโรกาสที่ในหลวงครองราชย์ครบ 60 ปี ตัวความสำคัญของที่นี่คือ มีพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากศรีลังกาอยู่ในวิหารพุทธร่มโพธิ์ซึ่งเป็นวิหารที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัววัด และยังมีวิหารกลางน้ำซึ่งเป็นประดิษฐานพระพุทธรูปหยกเขียวขนาดหน้าตัก 60 นิ้วอยู่ด้วย จุดเด่นความสวยงามของวัดแห่งนี้อยู่ที่วิหารกลางน้ำซึ่งสร้างขึ้นด้วยไม้สักทั้งหลังและสร้างอยู่บนกลางน้ำ เมื่อเดินเข้าไปจะเห็นวิหารลอยเด่นเหนือน้ำสวยงาม นอกจากนี้ยังมีอีกส่วนที่เป็นโบสถ์ซึ่งมีความพิเศษอยู่ตรงที่โบสถ์ของที่นี่เป็นโบสถ์ที่มีสถาปัตยกรรมเหมือนโบสถ์คริสต์มีความงามไม่แพ้วิหารกลางน้ำตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับวิหารกลางน้ำ วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว จังหวัดอุบลราชธานี ความสำคัญของวัดนี้อยู่ที่ความสัมพันธ์ของบ้านพี่เมืองน้อง ลาว ไทย เพราะวัดนี้ก่อตั้งโดยพระอาจารย์บุญมาก ทิติปัญโย ชาวเมืองจำปาสัก สปป.ลาว ทำเลที่ตั้งอยู่ในอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอยู่ติดกับสปป.ลาว โดยศิลปะการออกแบบเป็นแบบล้านช้าง ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากวัดเชียงทองของเมืองหลวงพระบาง จุดเด่นที่สวยที่สุดของวัดแห่งนี้คือ ประติมากรรมภาพต้นไม้เรืองแสงสีเขียวด้านหลังโบสถ์ซึ่งสวยงามมาก เรียกว่าเป็น unseen เลยก็ว่าได้ เราจะมองเห็นต้นไม้เรืองแสงได้ในตอนมืด ยิ่งฟ้ามืดมาก ต้นไม้ก็เรืองแสงมาก นอกจากต้นไม้เรืองแสงแล้ว เรายังได้ชมหมู่ดาว ที่กระจายอยู่เต็มท้องฟ้าอีก เห็นแล้วงดงามสะดุดตาจริงๆ ต้นไม้เรืองแสงนี้ ผู้ออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง อวตาร นอกจากนี้โบสถ์ของวัดสิรินธรยังเต็มไปด้วยศิลปะที่สวยงามทุกจุด ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และภายในโบสถ์ โดยเฉพาะพระประธาน งดงามมากๆ ด้านทำเลที่ตั้งของวัดก็ดีมาก ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง ลมพัดเย็นสบาย ชมพระอาทิตย์ได้ทั้งขึ้นและตก สามารถมองเห็นแหล่งน้ำของเขื่อนสิรินธร นับว่าเป็นทัศนียภาพที่สวยงามจริงๆ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ที่มาของชื่อวัดท่าซุงนั้น มาจากสมัยที่มีการล่องซุงทางน้ำ แพซุงมักจะพักแวะที่หน้าวัด แต่เดิมชื่อของวัดชื่อว่า วัดจันทราม ตั้งตามอดีตเจ้าอาวาสที่ชื่อ จัน อดีตเจ้าอาวาสที่มีความสำคัญองค์อื่นๆ ได้แก่ หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่เล่ง หลวงพ่อไล้ และหลวงปู่ขนมจีน สำหรับหลวงปู่ใหญ่ และหลวงปู่ขนมจีน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน จึงได้สร้างรูปเหมือน และสร้างมณฑปไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้สักการะบูชา ภายในประดับด้วยโมเสกสีขาว และกระจกวิบวับไปทั่วหลัง ด้านหนึ่งประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง เป็นพระประธานและพระอรหันต์อีก 7 องค์ ด้านบนเพดานของวิหารประดับด้วยช่อไฟระย้าทั้งขนาดเล็กและใหญ่รวมกว่า 119 ช่อ เป็นวัดที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ด้วยลักษณะของโมเสกสีขาว และกระจกที่ใช้ประดับทั่วทั้งวิหาร ทำให้ภาพที่เห็นตรงหน้า เป็นภาพสะท้อนไปมา เหมือนไม่มีจุดสิ้นสุดอย่างไรอย่างนั้น ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้าไปในวิหารแก้ว เราก็สัมผัสได้ถึงความงดงามอลังการของการตกแต่งที่ตระการตามากๆ อีกทั้งบรรยากาศที่เงียบสงบและเย็นสบายของวิหารแห่งนี้ ก็ทำให้จิตเราสงบขึ้นอย่างบอกไม่ถูก วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี วัดนี้มีความสำคัญที่เป็นวัดซึ่งสร้างขึ้นในอุทยาน เป็นวัดที่เริ่มต้นด้วยไอเดียที่จะรักษาป่า รักษาวัด โดยเริ่มแรกได้มีการขอที่จากป่าไม้ และมีเงื่อนไขว่าวัดต้องอยู่กับป่าให้ได้ ถ้าใครได้ไปจะรู้สึกได้ว่าเหมือนไปอยู่กับป่าอยู่ในอุทยาน กลมกลืนกับธรรมชาติได้ดีทีเดียว วัดแห่งนี้จึงตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่านายุง และป่าน้ำสม สถาปัตยกรรมของวัดมีความโดดเด่นสวยงามด้วยตัววิหารสีเขียว ซึ่งสร้างได้วิจิตรพิสดารมาก เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นไฮไลท์ของวัดที่ต้องไปชม จัดเป็นหนึ่งในวัดที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ บรรยากาศรอบๆบริเวณวัดยังดีมาก เหมาะสำหรับไปเดินออกกำลังกาย และดื่มด่ำกับธรรมชาติ หรือหากมีเวลาหน่อยจะไปปฏิบัติธรรมเลยก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะมาก วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เดิมทีถูกสร้างเพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป ชื่อว่าพระธาตุผาซ่อนแก้วนี้ ได้มาจากเหตุการณ์ในอดีตที่มีชาวบ้านหลายคนมองเห็นลูกแก้วลอยหายไปในถ้ำบนยอดผา เชื่อกันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา ชาวบ้านจึงได้เรียกผานี้ว่า ผาซ่อนแก้ว และเรียกพุทธสถานนี้ว่า พุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้ว และได้จัดตั้งเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วในที่สุด จุดเด่นที่งดงามเรียกได้ว่าสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนเป็นอันมาก คือ ตัววัดนั้นตั้งอยู่บนเขาที่มีธรรมชาติอันสวยงามโอบล้อม และด้วยที่ตั้งท่ามกลางธรรมชาติเช่นนี้ทำให้เกิดความสงบและสมาธิแก่ผู้ที่มาศึกษาและปฏิบัติธรรม นอกจากนี้ยังมีเจดีย์พระธาตุผาแก้วที่ตกแต่งด้วยกระเบื้องและหินสีต่างๆ ที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆ โดยรอบได้อีกด้วย วัดพระธาตุสุทนมงคลคีรี จังหวัดแพร่ จุดเริ่มต้นของวัดนี้มาจากพระรูปเดียวคือ ครูบาน้อย ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวัดนี้ เป็นผู้ทำทุกอย่างในวัดนี้เพียงลำพัง จนถึงทุกวันนี้ครูบาน้อยก็ยังคงเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่การรวบรวมศิลปะแบบล้านนาประยุกต์จากหลาย ๆ ที่มารวมอยู่ในวัดนี้ โดยทางวัดได้มีการรวบรวมช่างที่มีชื่อเสียงจากจังหวัดโน้นบ้าง จังหวัดนี้บ้าง มาเพื่อสร้างศิลปะและสถาปัตยกรรม เช่น ประตูสร้างโดยช่างจากเชียงใหม่ หน้าต่างสร้างโดยจากช่างลำปาง เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมผลงานจากช่างฝีมือหลากหลายที่ จุดที่พิเศษที่สุดของวัดอยู่ที่พระธาตุบารมี 30 ทัศ เป็นเจดีย์ทรงล้านนา 30 องค์ ที่มีความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์มาก ที่ตั้งของวัดอยู่บนถนนสายแพร่ ลำปาง เรียกว่าตั้งเด่นตระหง่าสะดุดตาจนต้องเลี้ยวรถเข้าไปชมเลยทีเดียว วัดชัยธาราราม จังหวัดภูเก็ต วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลองภูเก็ต เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองภูเก็ต ที่มีผู้คนหลั่งไหลมาสักการะหลวงพ่อแช่ม ซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวภูเก็ต ในสมัยก่อนช่วงที่มีอั้งยี่ หลวงพ่อแช่มจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ในการต่อสู้กับอั้งยี่ โดยปลุกเสกผ้ายันต์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ชาวบ้าน จึงนับว่าที่นี่เป็นวัดที่มีความเป็นมายาวนานคู่เมืองภูเก็ต จุดเด่นความสวยงามของวัดนี้คงเป็นที่วิหารหลวงพ่อแช่ม และกุฏิจำลองหลวงพ่อแช่ม โดยจะมีหุ่นขี้ผึ้งจำลองของหลวงพ่อ ให้ผู้คนสามารถเข้าไปไหว้สักการะได้ ส่วนตัวบริเวณที่มีพระธาตุของพระพุทธเจ้า เรียกว่า พระมหาเจดีย์พระจอมไทยบารมี สร้างเพื่อประดิษฐานพระธาตุของพระพุทธเจ้า และเพื่อให้คนทั่วไปได้มาสักการะบูชา ซึ่งสถาปัตยกรรมของวัดมีความสวยงามไม่แพ้ที่ใด วัดทุ่งเศรษฐี จังหวัดขอนแก่น วัดนี้มีหลวงตาอ้อย หรือที่รู้จักกันในนาม หลวงตาอ้อยย่ามแดง เป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา หลวงตาได้เดินทางไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาทั่วแดนอีสาน เป็นเวลานาน และก็ได้เดินทางกลับมายังบ้านเกิดตนเอง จากนั้นได้นิมิตถึงสามโลกธาตุ จึงได้สร้างวัดนี้ขึ้นเป็นเหมือนแผ่นดินสามโลก คือ โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ และโลกบาดาล โดยจะแบ่งแต่ละจุดเป็นสามโลก ในส่วนของโลกบาดาลหรือนรกนั้น จะมีบอกด้วยว่าผิดศีลข้อไหน จะเป็นอย่างไร และจะต้องไปอยู่ในภพภูมิไหน ผ่านรูปปั้นจำลองต่างๆ จุดเด่นด้านความสวยงามของวัดนี้คือพระมหาเจดีย์ของวัด เพราะแต่ละโดมแต่ละยอดที่สร้างขึ้นมานั้น มันมีความหมายซ่อนอยู่ บริเวณส่วนหัวที่เป็นเจดีย์รูปดอกบัวจะมีบอกความหมายด้วยว่าคืออะไร จุดเด่นของที่นี่จึงเป็นที่เจดีย์ซึ่งบอกเลยว่ามีความสวยงามจริงๆ วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย วัดแห่งนี้สร้างโดยพระอาจารย์พบโชค ท่านเก่งเรื่องโหราศาสตร์ ท่านได้สร้างเจดีย์9ชั้น และรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ที่มีความสูงถึง 79 เมตร คนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาวัดแห่งนี้ นิยมมาดูดวงกับพระอาจารย์ เป็นวัดที่ชาวเชียงรายให้ความเคารพศรัทธา และมีผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาเยือน ความสวยงามของวัดแห่งนี้ที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยคือ มหาเจดีย์9ชั้น ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมล้านนา บริเวณบันไดทางขึ้น มีมังกรคู่ตั้งตระหง่า นอกจากนี้ยังมีพระธาตุจำลองประจำปีนักษัตรให้ได้สักการะบูชา และองค์เจ้าแม่กวนอิมสีขาวขนาดใหญ่ที่สวยงามมาก ในยามค่ำคืน ทางวัดจะมีการเปิดไฟที่ตัววิหารและเจดีย์ทำให้วัดแห่งนี้สวยสะดุดตาแม้ในยามค่ำคืน
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดต clip ใหม่ๆของเรา